วันนี้ไปแข่งที่สมุทรปราการ คั่นความสนุกแป๊บหนึ่งนะทุกคน พี่หลงจะมาเฉลยในท้ายคลิปนี้นะว่าใครได้สนาม Extreme Infinity บอกเลยว่าคลิปนี้เฉลยจะมีชื่อคนที่ได้กับสำรอง ถ้าคนที่ได้ไม่ติดต่อพี่หลงภายในสิ้นเดือนนี้แล้วกัน สิ้นเดือนพฤศจิกายน ถ้ายังไม่มีใครติดต่อมา พี่จะให้คนสำรองที่สองในการได้รางวัลนี้ไป เพราะงั้นใครที่ได้รางวัล กรุณาแคปว่าติดตามช่องพี่หลงแล้ว ทักแชทมาที่เพจฮะหลงหงเอง เพจนี้แล้วเดี๋ยวแอดมินจะขอที่อยู่ไปเองนะจ๊ะ กับกล่องนี่เลยว่ามีอะไร เพราะงั้นตามกันไปที่สมุทรปราการได้เลยทุกคนว่าวันนี้พี่หลงใช้ตัวอะไรคอมเมนต์มาได้เลย เจอกันที่สมุทรปราการแคปเข้า ตอนนี้ก็พร้อมออกเดินทางนะทุกคนเตรียมของเรียบร้อยแล้วไปกัน ตอนนี้นะทุกคนถึงที่นัดพบของหัวหน้าทีมเรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวเราหัวหน้าทีมแล้วเดี๋ยวเราไปสมุทรปราการกันนะคะ แล้วทุกคนพี่หลงบอกเลยนะว่ามีของใหม่อีกแล้วอ่ะกับเจ้ากล่องนี้เลยนะ นี่ดูเฮ้ยเปิดอาณาจักรของพี่หลง โอ
มันจ้าซะเหลือ้เกิน
มันยังไม่หมดแค่นี้ดูชั้นสองกันทุกคน นี่คือชั้นสอง กล่องของเรา และนี่ ใส่เพิ่มได้อีก กระจายหน่อยเพราะพี่หลงขับรถมานะ แถมนี่นี่ช่องนี้ปกติ เราเอาไว้ใส่ beyblade ได้ปะใส่ติ๊กเกอร์ได้พอดีอีก ใครมาวันนี้ได้ติ๊กเกอร์นะจ๊ะ นี่ยกง่าย โอ้โห สไลด์ง่ายมาก พอดีกล่องสุดๆไปเลยนะ นี่ เราก็ใส่นี่เลย เป็นไงล่ะ นี่ เป็นล็อกล็อกล็อก โอ้โห ปกติมันจะเป็นโล่งๆอย่างนี้นะทุกคน นี่เห็นไหม แล้วมันก็จะต้องรวมรวมรวมใส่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  แล้วมันก็ลกไม่เป็นที่เป็นทางเนาะ ได้ ทรี ดี Print ตัวนี้มาคือโคตรจะชอบ นี่นี่ใส่เข้าไป โอ้โห ได้รางวัลมา ใส่เข้าไปหน่อย เก็บไว้เผื่อมีใครขอซื้อ แล้วเราก็เตรียมหยิบตัวนี้ หย่อนเข้าไปแบบเบาๆ ว้าว โคตรจะฟิน และเอากล่องมาใส่ได้ เพราะมีพื้นที่เหลือประมาณหนึ่ง ว้าว และกล่องดีๆอย่างนี้ ทั้งกล่องนี้ และชิ้นส่วน ทรี ดี Printer ทั้งหมดนี้ สามารถหาซื้อได้ที่ จี เจ สาม ดี Crafter เพจนี้เท่านั้นเลยนะทุกคน และบอกเลยว่าราคาดีมาก งานเนี้ยบมากจริงๆ ใครชอบสีอะไรลองสอบถามทางเพจไป แล้วก็พี่เขาก็จะบอกว่ามีสีประมาณไหน และที่สำคัญใครชอบ สาม ดี Printer แบบแปลกๆ กล่องแบบแปลกๆ ทรี on ทรี ลองถามพี่เขาดู คัสตอมไมได้ และมีแบบให้เลือกอีกมากมาย ไปติดต่อดู บอกเลยว่าเจ้าของร้านน่ารักมาก จี เจ สาม ดี Crafter นะทุกคน ไปติดต่อกัน วันนี้แหละจะยกไปทั้งกระเป๋าแบบนี้เลย และเอาไปแข่งที่สมุทรปราการเจอแน่คนสมุทรปราการ และที่สำคัญเลยทุกคนรู้ไหมพี่หลงต้องกินอะไร ยาเมารถ เพราะว่าเป็นคนที่เมารถมาก เพิ่งกินไปสักพักอะ <laughs> เริ่มง่วงละ เออ คิดไปเองหรือเปล่า มาถึงก็น้องๆขอถ่ายรูปกันก่อนเลยนะคะ เราก็ถ่ายรูปให้น้องๆกันก่อน แล้วก็ทักทายพูดคุยกับน้องๆ ขอคอมโบน้องๆด้วย <laughs> แล้ววันนี้นะคะเราได้เสบียงตุนจากแม่กบโฮมเมดหมูกบ หอมมาก ไม่กินหรอก อืม อุ้ย อร่อยมาก เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะ แข่งแล้วค่ะ
ไปพร้อมแล้ววางเลยนะ พร้อมแล้ว หยิบลูกแรกขึ้นมาโชว์เบสและบิดครับ ไปครับรอบแรกนะผมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเท้าห้ามโดนสนามนะผมมือห้ามโดน cover นะครับ พร้อมแล้ว Ready set three two one go shoot ไปครับ เฮ้ย แรงแล้วนะครับผมลุ้น spin นะตอนนี้ หนึ่งแต้มนะผมมาไหนครับไป spin finish ครับผม ไปพร้อมแล้วครับ ลูกที่สองครับฟังสัญญาณ Ready set three two one go shoot ไปครับ โอ้ย โอ้ย Bird นะครับผมเป็น bird finish ครับผมอีกสองแต้มนี่นี่ในนี้ครับ แอนต่อนะครับผมลูกที่สามพร้อมแล้ว โชเบตและปิดครับ ไปครับ Ready set three two one go shoot โอ้ยเรียบร้อยแล้วผมหมดหยุดหมดแล้วไป over finish ครับผมอ่ะแล้วครบสี่ครับผมเข้ารอบเลย
เมื่อกี้ที่แข่งนะคะ แพ้เรียบไม่ได้คะแนนเลย ตอนนี้ให้น้องกรณ์มาช่วยจัด combo ให้นะคะ นี่น้องกรณ์อยู่นี่ เอ๊ตัวตึงของทีมฮะ <laughs> นี่ตัวตึงของทีมมาช่วยจัด combo ให้แล้ว
พร้อมแล้ววางมือนะครับ พร้อมครับ พร้อมครับ Ready set ครับ three two one go shoot ดีครับ
ที่เล่นเที่ยวกับไลฟ์นี่นะจ๊ะสนามที่เบอร์ด้านหน้า
Spin finish ครับ
ไม่หลงชนะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 
ลูกที่สองครับโชเบตโชบิกครับ พร้อมแล้ววางมือได้เลยครับ พร้อมนะครับ พร้อมครับ Ready set ครับ three two one go shoot ครับ
คุณเจ ดี บี เอสค่ะพ่อไรเฟอร์สนามอยู่ด้านหลังค่ะ เจมเจมแจง เจ บี บี เอส
Spin finish ครับ โอ้โอ้สองศูนย์ครับลูกที่สามครับโชเบตโชบิกครับ พร้อมแล้ววางมือได้เลยนะครับ
กับบีโอดีเคสนาม
พร้อมครับ พร้อมครับ Ready set ครับ three two one go shoot ครับ
ฝั่งรถ บี บี เอส กับโตโต้ เอส โอ พี ค่ะสนามที่โอค่ะ
Spin finish ครับ หนึ่งต่อสองครับ จัดเรียงลูกให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมแล้วกำลูกแรกไว้ในมือครับ มาเลยครับโชเบตโชเบตครับ พร้อมแล้ววางนะครับ พร้อมครับ พร้อมครับ Ready set ครับ three two one go shoot ครับ เด็กๆถอยไปครับ ของใครครับ สามหนึ่งครับ ลูกต่อไปครับโชเบตโชเบตครับ พร้อมแล้ววางมือเลยนะครับ พร้อมครับ พร้อมครับ Ready set ครับ three two one go shoot ครับ เบิร์ดฟินิกครับ สามเท่าครับ ลูกตัดสินครับ โชเบตโชบิดครับ พร้อมแล้ววางมือได้เลยครับ พร้อมครับ พร้อมครับ Ready set ครับ three two one go shoot
เอียงแล้วนะ บ๊ายบาย
ของใครครับ
ตื่นได้เลยตื่นได้เลยเมื่อกี้นะคะ แพ้ไปแบบ เมามันมาก แต่แบบมือสั่นมากเลยนะทุกคนแบบหายใจไม่ออกแบบเหมือนพี่ฮะหลงกั้นหายใจเลย แพ้ไปแล้วสองชื่อเลยก็เรียบร้อยเนาะเรามาดูกันว่าจะมีให้แข่งอีกไหมหรืออะไรยังไงนะเดี๋ยวดูกัน มีตัวลูกรักหรือยังครับ
มีแล้วครับชาร์สเกลสามหกศูนย์โลลัสครับ
นี่ลูกรักของเขาเป็นไงวันนี้ผลประกอบการในการแข่งขัน
วันนี้เหรอครับ
ครับ
เกือบพลิกกลับชนะได้แต่แพ้ครับ
ใช่ไหมไม่เป็นไรสนุกก็พอเนาะโอเคได้ ชื่ออะไรยังไม่บอกชื่อเลย
ชื่อนิชินครับ
นิชินอุ้ยชื่อชื่อหล่อมากชื่อเท่มากเออ
มีมีทีมแล้วครับ
จริงเหรอทีมอะไรทีมอะไร
เบลดไนท์ครับ
นี่
บี เค ครับ
ทีมเขาหล่อเท่ไปแล้วเนี่ยดูดิเป็นอัศวินเลยเหรอ
ครับเนี่ย
นี่เอาเลยเท่เท่เท่ชื่ออะไรครับ
นัดครับ
นัดไหนดู combo หน่อย
นี่ครับ
อะไรเอ่ย
ดานบลัสสแลชแจ็คกี้สี่ห้าศูนย์เลเวลครับ
ว้าว รอแข่งจริงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สู้ๆนะครับ เย้ชื่ออะไร
ชื่อน้องพลอยครับ
อ๋อ น้องไพ่ลูกลูกรักคือตัวไหนครับ
ชาสเกล
ชัสเกลเหรอ ใส่ combo อะไรครับ
สามหกศูนย์โลลัสครับ
อ๋อสามหกศูนย์โลลัสเจ๋งมาก
ทำตัวเบิร์ดเลยอ่ะ
จริงเหรอ เดี๋ยวพี่เอาไปลองบ้างนะ
แสงชูแรงๆเยี่ยมนะ
ต้องแรงใช่ไหมเอียงไหม อ๋อ เอียงเนาะ โอเคครับ ได้ครับ เย้
ปอเช่ครับ
ที่ชอบที่สุดเลย
ชาร์สเกลครับ
นี่ combo เลยครับ
สามเจ็ดศูนย์ลัดครับ
เอ้ ย เป็นไงซิ่งไหม
ซิ่งครับ
ซิ่งเลยชูดแรงเลยใช่ไหม
ครับ
เอียงไหม
ไม่เอียงครับ
ไม่เอียงตรงๆเลยเนาะ
ครับ
ว้าว ขอบคุณครับ ถ้าพี่ก๊อฟเอาไปเล่นได้ไหม
ได้ครับ
โอเคได้ ขอบคุณครับช่วยมาหน่อย เออครับ ตอนนี้นะคะพี่หลงกำลังจะสุ่มว่าใครจะได้สนาม beyblade นะ ซึ่งพี่หลงจะสุ่มไว้สองชื่อ ชื่อแรกคือคนที่ได้ ชื่อที่สองคือคนสำรอง นี่ มีหลายคนแล้วทั้งหมดสามร้อยกว่าชื่อนะทุกคนสามร้อยแปดสิบเอ็ดชื่อ คิดดูดิ พี่มานั่งกรอกอยู่อะเอานะ เราจะหมุนรอบที่หนึ่งแล้วนะปึ๊บหนึ่งรอบที่หนึ่งจะได้ใคร ตึ๊ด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 กิตติวัฒน์ภูเข่งหมอกโอเคคนนี้ได้นะคนนี้คือได้เลยนะอ่าได้แล้วลบออกโอเค แล้วเราก็จะมาหมุนชื่อสำรองนะทุกคนคนนี้คือคนสำรองนะฮึบชื่อสำรองมา ได้ใคร ได้ใคร ต้นกล้าธีรพงศ์ และคนที่ได้นะต้องมายืนยันตัวผ่านทางเพจ Facebook ของพี่ฮะหลงหงส์เองนะมายืนยันตัวด้วยการแชทมาหาทางเพจ Facebook พี่ที่เขียนว่าเพจ Facebook ฮะหลงหงส์เองพิมพ์มาว่าตัวเองได้รับรางวัลและชื่อ Account อะไรพร้อมแคป Account ตัวเองและแคปช่องทางว่าติดตามช่องพี่หลงเรียบร้อยแล้วแค่นี้ก็รับรางวัลไปเลยรอรับหน้าบ้านได้เลยและกิจกรรมแจกของมีมาเรื่อยๆนะจ๊ะ